ภาษาอังกฤษสำคัญแค่ไหนในการเดินทาง คลิปนี้มีคำตอบครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าคนไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะซีเรียสแล้วก็กลัวมากเลย ว่าถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะสามารถเดินทางได้หรือเปล่าเนาะเป็นคำถามยอดฮิตเลยที่มีหลายๆคนถามเข้ามาในเพจหาตังค์เที่ยวรอบโลกของผมนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันสำคัญไหมในการเดินทาง ต้องบอกเลยว่าสำคัญเนาะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ basic เลยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องยาก อาจจะแบบตอนเราเดินทางเนี่ยมันอาจจะมีเหตุการณ์ที่ฉุกเฉินหรือว่าเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่เราจะต้องเอาตัวรอดให้ได้อะซึ่งภาษาอังกฤษหรือว่า basic เนี่ยมันสำคัญที่แบบเราจะเอาตัวรอดเฉพาะหน้า ในวินาทีนั้นหรือว่าในเวลานั้น เลยหลายๆคนถามว่าต้องเก่งขนาดไหนถึงจะเดินทางได้ ผมก็จะบอกว่าแค่ basic คุณได้ก็พอแล้ว ไม่ต้องลงลึกไม่ต้องให้แบบ perfect 100%ถึงจะเดินทางได้ เพราะว่าเท่าที่ผมเดินทางมาเนี่ยที่ผมไปรอบโลกมานะทริปรอบโลกก็ 20 ประเทศที่ผมไปมาเนี่ยมีประเทศที่แบบไม่พูดภาษาอังกฤษเลยประมาณ 40% เลยทีเดียว อย่างที่ไม่พูดภาษาอังกฤษเลยก็จะมีประเทศจีนเนาะ1ประเทศรัสเซีย จอร์เจีย เนาะสเปน อิตาลีเนี่ยก็ไม่ค่อยพูดเหมือนกันเนาะประเทศแทนซาเนียถือว่าเยอะเหมือนกันนะประเทศที่ไม่พูดภาษาอังกฤษ แล้ว ผมเอาตัวรอดยังไง ในสถานการณ์ในพื้นที่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษเลย ก็ต้องบอกว่าภาษาที่สำคัญที่สุดนะที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือภาษากายนั่นเองเนาะก็คือ body language นั่นเองเนาะผมใช้ชีวิตอยู่ในประเทศที่เขาไม่พูดภาษาอังกฤษยังไง เพราะว่าผมใช้ภาษากายนี่แหละในการเอาตัวรอดเนาะภาษากายเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆนะคนที่ไม่เคยใช้ภาษากายเลยเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างจะยากมากนะที่จะทำให้ ใครคนหนึ่งที่พูดภาษาเราไม่ได้เนี่ยเขาเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังพูดถึงอ่ะมันไม่ได้ง่ายๆเลยครับทุกคนคือบางทีมันต้องฝึกด้วยนะแล้วก็มันต้องแบบพยายามแบบใช้มือบ้างใช้ลักษณะกิริยาท่าทางทางสีหน้าบ้างแล้วก็ใช้การวาดรูปก็ได้นะบางทีหรือว่าใช้เสียงบางอย่างใช้ปฏิกิริยาบางอย่างซึ่งมันค่อนข้างจะมีรายละเอียดสูงมาก อย่างที่ผมไปที่มองโกเลียมาเนี่ย ที่มองโกเลียเนี่ยมันเป็นชนบทเลยผมไปใช้ชีวิต ทำงานแลกที่พักฟรีที่ชนบทแล้วผมต้องใช้ชีวิตอยู่กับ partner หนึ่งคนนั่นก็คือคนงานนั่นเอง partner คนนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้เลยนอกจาก yes no okay แค่นั้น อย่างอื่นไม่ได้เลย แล้วผมใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับเขาได้ไง ต้องบอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเขามีทักษะหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยไม่เก่งเท่าเขาอ่ะผมบอกเลยว่าไม่เก่งเท่าเขาเขามีทักษะภาษากายนี่แหละ แรกๆที่ผมเข้าไปเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ย คนงานคนนี้เขาไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้เลยนะแล้วผมจะเข้าใจในสิ่งที่เขาสอนหรือว่าสิ่งที่เขาจะสื่อสารหรอ ทำไปทำมา 2-3 วันหลังจากนั้นผมไม่ได้คิดเลยอะว่า เขาเนี่ยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะเพราะว่าผมรู้สึกว่า หลังจากวันที่2วันที่3ไปเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมเข้าใจทุกอย่างที่เขาสื่อสารให้ผมเข้าใจอ่ะผมรู้สึกว่าเราคุยกันได้ เราโฟลว์เราเข้าใจทุกสิ่งที่เขาหมายถึงแล้วเขาเข้าใจในสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อให้เขาฟังด้วยจน หลังจากที่ผมใช้ชีวิตอยู่ในมองโกเลียในชนบทเนี่ยประมาณ15วันนะหลังจากนั้นเนี่ย ผมออกเดินทางด้วยเส้นทางรถไฟทางไซบีเรียใช่ไหม ผมมีเวลาไง5วันบนรถไฟทางไซบีเรียเนี่ยผมว่างแล้วผมก็คิดว่าเฮ้ย เออว่ะ เราใช้ชีวิตอยู่กับ คนงานที่มองโกเลียเนี่ยแล้วทำไมเรารู้สึกว่าเราเข้าใจทุกอย่างที่เขาพูดเลยวะ ผมเพิ่งมาตกผลึกได้ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย มีทักษะในการสื่อสารทางภาษากายที่เก่งมาก เขาสามารถ สื่อสารภาษากายให้ผมเข้าใจได้ทุกอย่าง ที่เขาอยากจะให้ผมเข้าใจอ่ะ โอ้โหแม่งแปลกมากคือแบบ ผมงงมากเลยตอนนั้นว่าเฮ้ย ผมเข้าใจเขาทุกอย่างมันแตกต่างกับที่จีนมากมากมากเลยที่จีนเนี่ยผมไปใช้ชีวิตอยู่ประมาณ10วัน ก็จริงแต่คนจีนที่เป็นคนงานอ่ะ เขาภาษากายไม่เก่งไงผมก็เลยรู้สึกว่า ผมไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูดเลยแต่เขาจะใช้เป็นโทรศัพท์มือถือนะในการที่แปล ในประโยคที่สำคัญอ่ะเขาก็จะแปลแล้วก็ให้ผมฟังใช้เทคโนโลยี ดังนั้นผมก็จะมาตอบคำถามที่ว่าภาษาอังกฤษมันสำคัญไหมก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือสำคัญเบสิกเพราะว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเนี่ยเราสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้เฉพาะหน้าได้ทันท่วงทีมันไม่ต้องใช้เวลาเยอะในการที่เรามาใช้ภาษากายในการสื่อสารให้อีกฝั่งเข้าใจนะก็คือถ้าใช้ภาษากายมันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยมันก็เลยแบบถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอะมันก็ช้าไปอะก็คือ basic ได้มันจะดีเราได้ basic แล้วเนี่ยอ่ะมันก็จะสามารถที่จะแบบง่ายขึ้นแล้วไม่ต้องไปซีเรียสว่าเราจะต้องเก่งถึงระดับที่แบบ professional นะเพราะว่าถ้าคุณได้ภาษาอังกฤษแค่beginner basic แล้วก็คุณใช้ภาษากายเก่งเนี่ยคุณก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศได้สบายๆเนาะก็คือไม่กังวลแต่ถ้าคุณอยากจะรู้ลึกอยากจะรู้ว่าเขาใช้ชีวิตยังไงอยู่ยังไง แล้วประวัติศาสตร์เขามายังไงจุดเริ่มต้นหรือว่าอยากรู้ ข้อมูลที่มันลึกอะ ภาษาอังกฤษถือว่าสำคัญมากอันนี้การันตีเลยว่าภาษาอังกฤษสำคัญถ้าคุณอยากเข้าไปใช้ชีวิตกับผู้คนแล้วคุณอยากจะรู้เรื่องราวของเขาจริงๆภาษาอังกฤษสำคัญดังนั้น ถ้าคุณอยากเข้าไปใช้ชีวิตเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่วันนี้ นะครับผม ชอบคลิปนี้หรือเปล่าครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube Northvlog Channel แล้วก็เพจหาตังค์เที่ยวรอบโลกกับของผมด้วยนะครับผม คลิปหน้าเนี่ยเพื่อนๆอยากให้ผมทำในเนื้อหาอะไรเกี่ยวกับการเดินทางเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลแล้วก็ไปหาเนื้อหาแล้วก็ประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คิดถึงการเดินทางคิดถึง Northvlog Channel บ๊ายบาย